เพราะประเด็นหลักที่ใช้ในการขับเคลื่อนงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่สี่คือฝ่าวิกฤตด้วยธุรกิจคุณธรรมบรรยากาศของงานปีนี้จึงมีผู้ประกอบการและเครือข่ายองค์กรภาคธุรกิจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและแสดงปาฐกถาพิเศษ
ว่าเรื่องของคุณธรรมมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
การส่งเสริมธุรกิจคุณธรรมเป็นประเด็นใหญ่ที่ศูนย์คุณธรรมและเครือข่ายองค์กรภาคีได้ร่วมกันขับเคลื่อนนับแต่การจัดสมัชชาระดับภูมิภาคจนถึงระดับชาติ
ประทับใจที่ ประเทศไทยเรามีจุดเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมในเรื่องของคุณธรรม
การทำดีของธุรกิจเนี่ยไม่ได้หมายว่าห้ามทำกำไรทำกำไรได้ แต่กำไรนั้นเนี่ยจะต้องมาจากฝีมือของธุรกิจ ไม่ได้มาจากการเบียดบังเบียดเบียนคนอื่น ตรงนี้เป็นการจุดประกายให้เกิดกระแสการพัฒนาที่ยั่งยืน
ธุรกิจคุณธรรมจะหยั่งรากเติบโตและสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมได้ต้องอาศัยการร่วมสร้างจากคนจำนวนมากเวทีสมัชชาใน สิบสี่ ห้องย่อยจึงระดมความคิดของผู้คนหลากหลายทั้งจากบรรษัทขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสถาบันการเงินมหาวิทยาลัยสื่อมวลชนองค์กรภาครัฐองค์กรชุมชนและภาคประชาสังคมมาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การดำเนินธุรกิจคุณธรรมการสร้างเครือข่ายความร่วมมือและกลไกต่างๆในการขับเคลื่อนการสร้างคุณธรรมในภาคธุรกิจและสังคมอย่างยั่งยืน
มันเป็นเวทีที่คนได้ได้แสดงความคิดได้แสดงความเห็นและรู้จักกันมากขึ้น มันก็เกิดเป็น social network
บางครั้งกำไรอาจจะน้อย แต่ว่าเราคิดว่าเราสนุกกับมันแล้วเราอยู่ได้แล้วคนข้างหลังอยู่ได้นั่นก็มันความความสุขมันมีค่ามากกว่าเงินอยู่แล้ว
คุณธรรมนี่เป็นคุณค่าใหญ่เลย ถ้าไม่มีสิ่งนี้ผมคิดว่าโลกเราไม่รอดหรอกครับ ก็ต้องอาศัยคุณธรรม ยึดเกี่ยวคนให้ประพฤติปฏิบัตินะผมเชื่อว่าเราก็จะค่อยๆ ปรับกลับสู่สมดุลได้
ข้อเสนอจากการระดมความคิดประสบการณ์จากการเรียนรู้ของทุกกลุ่มได้ถูกรวบรวมสังเคราะห์เป็นข้อเสนอเชิงนโยบายและคำประกาศปฏิญญาคุณธรรมที่ทุกคนจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตที่รายล้อม
เราต้องการสังคมใหม่ที่รวมใจและร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน
ธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสังคมใหม่ ขยายออกไปสร้างความสมดุลใหม่ของการพัฒนาที่ไม่เน้นแต่ตัวเงิน
เราจะต้องร่วมมือกันไปข้างหน้า เพื่อสานเครือข่ายคุณธรรมที่ก่อตั้งขึ้นให้กว้างและเข้มแข็งขึ้น
คือจุดเริ่มของก้าวใหม่ๆในการสร้างสรรค์สังคมและธุรกิจบนฐานคิดของการพัฒนาร่วมรับผิดชอบต่อสังคมใช้คุณธรรมนำทางเพื่อฝ่าข้ามวิกฤตไปสู่ความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน